ตัวใหญ่มากเลยโอ้โหกระบองนี่แหละของแท้ของแท้ตัวใหญ่มากๆเลยตัวพู้โอ้โหโโห,หางยังใหญ่เลยอ่ะโอ้โหโคมมากๆตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มา,มากๆเลยไม่ไหวแล้วเนี่ยตัวใหญ่มา,มากมนะครับพี่น้องครับแค่นี้นะครับสุดยอดนะครับเขายังเยาเลยเขายังเยาเลยฝากกดติดตามเลนเดอร์มแด้เพื่อนๆนะ ก็จะมีวิดีโอที่ดีๆคนนี้อีกเนาะเวลาที่ค่อยอัพโหลดไปเพื่อแจ้งเตือนให้มาดาเพื่อนได้บึงได้ชมได้เห็นเนะเาะกดไลค์กดแชร์เด้นะอเนาะ นะพี่น้องได้ดูได้บิ่งยูหันเธอฮันยิงยุบบอลฮันบนเกียนฮันเนาะเออตัวใหญ่มากถือส่งตัวได้เอาข้าจะพาไปพาไปนี่พึ่งำกันเนาะมันตัวใหญ่ยวสำเร็จเนาะนี่สั่นที่สั่นว่าเกือบไปไม่ได้เนาะบึ้งเนาะบึ้งนำกันเนาะนี่ตัวใหญ่มากใหญ่สุดเลยตัวแม่นีน่ะนี่ถือขานานี่ tôi mướt Ô, oh, tại tôi nhớ thêm như vậy À, ah. tôi mê đó tôi đi Nè, thức hóa, thức hóa, thức kháng phí nọ Ừ, ô, chút lời Nghe sụt lời Nó ơi mê. Mê đa, Bừng lời Tôi đi, tôi muốn mê lên lúc lạ má sạp mớt nè, tôi vào thơ ni không nay, เอาตัวนึงนั้นกินมาหาห้อยเก้ที่ละพากันไปบิ้งเนาะไปบิ้งดูสัน้สันวาป้ามาเพิงนะป้าเพิงนี่ยิงล้กินลงหาห้อยนี่แหละเี่ตายตัวเด็ดดามนี่นี่เห็นบ่ตัวน้อยนี่แหะเ่ตัวนี้แหะป้ามาได้มันบบมี้เอ้ยเบิ้งตัวนี้บ้งนี้ มีประมาณสามสิบานี่เลยตรงนี้สามก็ง่ายกนไดนี่นี่ยสามนี่แหละหนูเอ้ยมันีมันเทมันบ่ายิงเธอขึ้นแล้วกินขึ้นลงหาไว้พี่มึงบดน้ำเดียวเบ้อหนูเหตุเลือเอาลอนไปเนาะสองตัวเนี้อแบบนี่เออไปเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามเด้อผู้ใดที่ยังไม่ได้กดกดติดตามให้ค่อยนะเนาะกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้เด้อเพื่อให้เป็นกำลังใจเด้อในเท่หน้ายังมีหลายกว่านี้